สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการเล่นเกมหาเงินนะครับ ว่าทำยังไง เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามาเยอะมาก คนที่เคยเล่นเกมหาเงินอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเล่นหรือว่าอยากจะเล่นนะครับ ก็อาจจะงงกับวิธีการซื้อขายว่าต้องทำยังไงนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกสำหรับผู้เล่นใหม่ก็แล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการแลกเปลี่ยนหรือขายแต่ละเกมเป็นเงินจริงนะครับ ว่าทำยังไงผมจะทำคลิปเป็นเกมๆบอกไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีกี่วิธีนะครับ สำหรับการหาเงินในเกมนั้นนะครับ ก็มีลักษณะของการหาไอเทมไปขายนะครับ หรือว่าหาเงินในเกมไปขายนะครับ โดยการขายก็จะไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงนะครับ โดยการแลกเปลี่ยนนะครับ เราก็เอาไอเทมนะครับ หรือว่าเงินในเกมนะครับ หรือว่าเพชรไปแลกเปลี่ยนให้กับผู้เล่นในเกมด้วยกันที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ให้เขานะครับทำการโอนเงินจริงให้เราโดยเราจะต้องตกลงนะครับว่าในเกมนั้นๆเงินหรือว่าไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับจำนวนเงิน M ราคาเท่าไหร่นะครับจำนวนไอเทม ราคาชิ้นละเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนเพชรราคาเท่าไหร่นะครับคำว่าเงิน M นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับคำว่าเงิน M ก็คือเงินในเกมนะครับ ซึ่ง หนึ่ง เอ็ม เท่ากับ หนึ่ง ล้านนั่นเองนะครับ หนึ่ง ล้านเงินในเกมสำหรับไอเทมก็คือเป็นไอเทมเป็นชิ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรนะครับ ก็จะมี อาอาจจะเป็นลักษณะของจำนวน ห้า เพชรต่อ หนึ่ง บาท หรือว่า สาม เพชรต่อ หนึ่ง บาทแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการขายนะครับ หรือว่าหาของหาเงินในเกมหาเพชรไปขายนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือหาเงินในเกม หาเพชรในเกมนะครับ แล้วก็หาไอเทมไปเกมในเกมไปขายนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับ หรือว่าแนวเก็บเวลหาของนั่นเองนะครับ เพราะว่าในเกมแบบนี้นะครับ จะมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างตัวละครนะครับ หรือว่าระบบแลกเปลี่ยนโดยใช้ตลาดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ แบบ Call of Duty นะครับ Free Fire แบบนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมแนว อาร์ พี จี เก็บเวลหาของเนี่ยสามารถหาเงินกับเกมรูปแบบนี้ได้นะครับ โดยรูปแบบหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม วิธี สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับเกมรูปแบบแรกนะครับ ก็คือเป็นเกมที่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นโดยตรงนะครับ ก็คือเมื่อก่อนนะครับ เกมที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้แบบนี้นะครับ จะอยู่ในระบบ พี ซี ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าทีนี้พอมาอยู่ในมือถือก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นเกมที่ผมให้ดูตอนนี้นะครับ ก็เป็นเกมโทรัมออนไลน์ ซึ่งในเกมนี้นะครับ ก็จะมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นโดยตรงนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเอาไปผ่านตลาดนะครับ สามารถกดที่ตัวผู้เล่นแล้วทำการแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นได้เลย เพราะว่าในเกมนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น โดยในเกมนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การหาเงินในเกมไปขายนะครับ ยังสามารถหาไอเทมไปขายได้ด้วย ซึ่งไอเทมก็หา drop จาก monster ทั่วไปนะครับ หรือว่าไปตีบอสก็ได้เช่นกันนะครับ เราจะนำไอเทมในส่วนนั้นนะครับ มาขายให้ เอ็น พี ซี หรือว่าเอาไปขายให้กับผู้เล่นอื่นก็ได้ แต่ว่าเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าในส่วนของตลาดนะครับว่ามีไอเทมชิ้นไหนที่มีราคาดีนะครับ ราคาแพงที่จะเอามาวางขายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าไอเทมชิ้นไหนที่ราคาดีนะครับ เราก็สามารถที่จะ ขายและหาเงินในเกมนั้นๆได้ พอเราได้เงินมานะครับ เราก็สามารถเอาเงินในเกมนั้นนะครับ ไปขายให้กับผู้เล่นอื่นที่ต้องการนะครับ สมมุติว่ามีคนต้องการซื้อเงิน M จากผมนะครับจำนวน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ซึ่งขายในราคา M ละ สิบ บาทนะครับ ผมก็ทำการกดที่ตัวผู้เล่นคนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำการโอนเงินให้เขานะครับจำนวน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ แล้วเขาก็ทำการโอนเงินจริงนะครับ เข้าบัญชีให้ผมนั่นเองนะครับ ก็เป็นเงินจริงจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักของการแลกเปลี่ยนในเกมแบบนี้นะครับ ซึ่งเกมแบบนี้ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามันมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือเงินในเกมก็ขายได้ สมมุติว่ามีไอเทมนะครับ มีคนต้องการดาบเล่มหนึ่งนะครับ จากผมนะครับ ขายจำนวนราคา สามร้อย บาทนะครับ ก็สามารถกดที่ตัวผู้เล่นแล้วเราก็เอาดาบให้เขานะครับ แล้วให้เขาทำการโอนเงินให้เรานะครับ เราจะโอนเอาดาบให้เขาก่อนหรือว่าให้เขาโอนเงินก่อนก็ได้นะครับ แต่โดยปกติการซื้อขายแบบนี้ เขาจะทำการโอนเงินก่อนก่อนที่จะโอนของให้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบง่ายๆนะครับสำหรับรูปแบบที่หนึ่งก็คือมันมีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นอยู่แล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบที่สองของการหาเงินบ้างนะครับสำหรับรูปแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเกม อาร์ พี จี เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเกมแบบนี้นะครับ จะไม่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปกดที่ตัวผู้เล่นนะครับ จะไม่มีฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนมาให้นะครับ แต่ว่าในเกมแบบนี้นะครับ เขาจะมีตลาดกลางมาให้ ซึ่งตลาดกลางของแต่ละเกมก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละเกมว่าเลเวลเท่าไหร่ถึงจะสามารถเข้าตลาดกลางได้นะครับ บางเกมก็ต้องเลเวล สี่สิบ บางเกมก็เลเวล สามสิบ นะครับ ก็แตกต่างกันไป แต่ว่าหลักๆของเกมที่ใช้ตลาดกลางนะครับ มีตลาดกลางเนี่ยจะทำการแลกเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวการบอกทีละเกมนะครับ แต่ละเกมว่าทำยังไงผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูนะครับ ในส่วนของตลาดกลางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการให้เรานำไอเทมมาวางขายนะครับ ไอเทมก็จะสามารถหาจาก monster ทั่วไปนะครับ หรือว่าไปหาจากบอสนะครับ หรือว่าผลิตขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา เมื่อเราได้ไอเทมมานะครับ เราก็เอามาวางตลาดนะครับ ซึ่งเกมรูปแบบแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ขายเป็นเงินในเกมนะครับ แล้วก็สองก็คือขายเป็นเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการขายเพชรให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งการขายเพชรกับขายเงินในเกมก็จะเป็นลักษณะเหมือนๆกันนะครับ เพราะว่าใช้ตลาดกลางในการซื้อขายสำหรับวิธีการซื้อขายนะครับ ก็คือให้เราเลือกไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ตกลงกับคนที่เราจะแลกเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่ามีคนต้องการที่จะซื้อเพชรผมนะครับ ซื้อเพชรผมจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะครับ ผมก็ให้เขาตั้งของนะครับ ไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ คือเพชรอยู่กับตัวผมนะครับ ผมมี หนึ่งพัน เพชร ผมก็ให้เขาตั้งไอเทมขึ้นมานะครับ ชิ้นใดก็ได้ แล้วเขาก็บอกผมว่าสมมุติว่าเขาจะตั้งไอเทมเป็นดาบเล่มหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งดาบโดยปกติในท้องตลาดเขาจะขายกันอยู่ที่ สิบ เพชรใช่ไหมครับ ผมก็ให้เขาตั้งที่จำนวน หนึ่งพัน เพชร พอเขาตั้ง หนึ่งพัน เพชรนะครับ ซึ่งในเกมแบบนี้มันจะไม่บอกชื่อของคนขายนะครับ เราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนขาย แต่ว่าเราจะสังเกตว่าปกติไอเทมชิ้นนี้นะครับ เขาขายอยู่ในตลาดจำนวน สิบ เพชร แต่ว่ามีคนมาตั้งไว้ หนึ่งพัน เพชร ผมก็จะรู้ทันทีว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นของคนคนนั้นที่วางขายนะครับ แล้วผมก็ให้เขานะครับทำการโอนเงินตามจำนวนที่ตกลงกันให้ผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปกดซื้อไอเทมที่เขาวางขายนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชร เขาก็จะได้เงิน หนึ่งพัน เพชรไปนะครับ ผมก็จะได้เงินเข้าบัญชีของผมนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีการแลกเปลี่ยนสำหรับระบบของเกมที่ไม่มีระบบแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นนะครับ แต่ว่าต้องใช้ตลาดกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงกับวิธีนี้นะครับ ก็คือเอาไอเทมไปวางนะครับ แล้วตั้งราคาให้แตกต่างจากไอเทมปกติที่เขาขาย เราก็จะรู้ทันทีว่าคนคนนั้นเป็นคนที่วางไอเทมให้เราดึงนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกับวิธีนี้นะครับ
ครับและก็ถึงรูปแบบสุดท้ายนะครับที่เราจะสามารถหาเงินจากการเล่นเกมได้นะครับ ซึ่งวิธีสุดท้ายนะครับก็คือไม่ใช่การขายนะครับ แต่ว่าเป็นการแลกนั่นเองนะครับ โดย สอง วิธีแรกนะครับที่ผมบอกมาก็คือ เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวผู้เล่นนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ตลาดกลางในการซื้อขาย แต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมเดียวก็ได้นะครับ ที่มีระบบแบบนี้ก็คือเกม เอ็ม ไอ อาร์ สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะใช้ ไอเทมนะครับไปแลกเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็นำเหรียญไปแลกเป็นเหรียญอีกทีนึง แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำรายละเอียดการแลกเปลี่ยนของเกมนี้ไว้ให้นะครับ ซึ่งวันนี้ให้รู้ว่ามันมีวิธีแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับ สิ่งที่เราจะนำไปแลกนะครับ ก็คือเจ้าเหรียญตัวนี้ครับ ก็คือเจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ เจ้าโลหะทมิฬนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านซ้ายนะครับ ก็คือสำหรับตัวนี้นะครับ โลหะทมิฬ เราจะนำไปแลกเป็นเหรียญดาโก้นะครับ ซึ่ง เหรียญดาโก้นะดาโก้นะครับ จะอยู่ในตลาด ตัวละครของเราจะต้องเลเวล สี่สิบ นะครับ ถึงจะสามารถแลกเหรียญนี้ได้นะครับ เมื่อเราได้เหรียญดาโก้มานะครับ เราก็เอาไปแลกเป็นเหรียญ วีมิก นะครับ พอได้เหรียญ วีมิก มานะครับ เราจะต้องทำการ โหลดแอปมานะครับ เพื่อที่จะ ใช้แอปตัวนั้นนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนเจ้าเหรียญ วีมิก นะครับ ไปเป็นเงิน แต่ว่าถ้าเกิดใคร รู้สึกว่ามันขั้นตอนยุ่งยากนะครับ ก็สามารถขายให้กับผู้เล่นอื่นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในราคาที่ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นเกมนะครับ ทั้งสามรูปแบบก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ให้เล่นแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็ให้ได้ตังค์ไปด้วย นี่ก็เป็นวิธีการหาเงิน สาม รูปแบบนะครับ ที่ได้จากการเล่นเกมนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กับแต่ละคนดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับว่าแต่ละเกมนะครับ แยกเป็นเกมไปเลยว่าแต่ละเกมเนี่ยเราจะทำการซื้อขายแบบไหนนะครับ แยกให้แบบชัดเจนไปเลย เพราะว่าบางทีทำเป็นภาพรวมแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ